By magnetic card ใช่ไหม วันนี้เราจะซื้อสองทริป เพราะว่าสิบทริปเราก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้กับสองคนได้หรือเปล่า Pay by credit card แต่เราจะใช้ travel card
เป็นใบเสร็จ
อันนี้คือคนเดียว อันนี้เป็นการ์ดแบบ two trip ไม่รู้ว่าการ์ดแบบหนึ่งทริปมันซื้อยังไงนะ อ๋อ นี่เขาใช้อันนี้แปะก็ได้อ๋อ เราจะซื้อตั๋วทำไมเนี่ย
เออนั่นดิเราซื้อทำไมวะ <laughs> ซื้อบัตรแปะราคาก็ถามเหมือนกัน
ลงมาแล้วก็จะมีป้าย ป้ายแบบนี้ ของเราจะไปกาลาเดอนอร์ทก็คือฝั่งนี้ อ๋อ แล้วก็มีบอกด้วยนะ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่เปียซ่า อีอันคูลุยใช่ไหม เราก็จะมีลูกศรบอก ป้ายหน้าโอบอ ป้ายหน้า ป้ายถัดไป แล้วก็ไปกาลาเดอนอร์ท ก็คือเราต้องรอฝั่งนี้ ไม่มีป้ายไฟบอกว่าอีกกี่นาทีรถไฟจะมา
ทีวีมีไว้โฆษณา
วิธีการหาที่เที่ยวของเราก็คือ จิ้มในแผนที่เอา อันนี้มันเป็นป้ายรถไฟใช่ป่ะ รถเมโทร เราจะไปสวนอันนี้ ทีนี้ป้ายรถเมโทรมันก็จะมีป้ายนี้กับป้ายนี้ ลงป้ายนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินมาถึงมาสวนนี้ แล้วก็เดินมาสวนนี้ แล้วก็ขากลับก็คือกลับตรงนี้ มันเป็นสวนซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร เขาก็มีลูกศรบนพื้นนะ นี่เราเราจะไปสีน้ำเงินใช่ป่ะ แล้วก็มีลูกศรมาทางนี้ ส่วนอันนี้สีเหลือง สีเหลืองไปทางนี้ อ๋อ แม้ว่ามันจะจืดจางก็ตาม ปรากฏว่าขึ้นผิดสาย ขึ้นผิดทิศด้วย นี่ไม่ได้มาวันแรกนะ <laughs> จะออกจากเมืองนี้อยู่แล้วแล้วเนี่ย ออกมาแบบมึนๆ ถึงสักที จะไปทางซ้าย ดันไปทางขวา เราก็มาถึงคาร์ลพาร์คสักที หลังจากที่ออกมาจากบ้านตอนประมาณบ่ายโมง
อืม
รู้สึกตอนนี้มันสองโมงว่ะ คือถ้าเราไม่ได้ออกจากบ้านนานๆน่ะ แบบสักประมาณ สามสี่ วันอะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มมึนแล้ว เอ๊ะ ฉันอยู่ประเทศอะไรนะ ที่นี่เขาใช้ภาษาอะไร <laughs> ค่อยๆรื้อฟื้น อยู่ในห้องกับอยู่ข้างนอกคนละโลกกันเลย
จากที่อยู่มาจนเกือบหมดเวลาแล้วเนี่ยก็สรุปได้ว่าที่นี่อาจจะไม่ได้มีสถานที่เด่นๆเหมือนแบบปราสาทประเสริฐอะไรอาจอาจจะแทบไม่มีแต่ว่าจะเป็นสวนแบบเนี้ยเยอะซึ่งมันจะเป็นผลดีกับประชาชนมากกว่าแต่ถ้าเกิดสถานที่เที่ยวเยอะก็เป็นผลดีกับนักท่องเที่ยวถูกไหมเหมือนสวนลุมสักประมาณสิบแห่งอะไรอย่างเงี้ย
โหดูอันนั้นดิ
แต่ของกรุงเทพมีสวนลุมแห่งเดียว
ดูนั้นดิ โห ใหญ่มากอะ Monument of Unknown Soldier โอ้โห ถนนนี้มัน มันควรจะอยู่กลางเมืองไหม อันนี้มันไม่ได้อยู่กลางเมืองนะ แล้วสวนแบบนี้เนี่ยนะ แต่ละสวนน่ะ ธีมไม่เหมือนกันเลยนะ บางทีก็ธีมป่า บางทีก็ธีมทะเลสาบ อันนี้ธีมอะไรอะ ธีม Monument เหรอ โอ้โห ดูด้านหลังสิ ดูยิ่งใหญ่อลังมาก มีทหารข้างหลังด้วยอ่ะ ยืนเฝ้าอะไรเลย ที่นี่คือเป็น monument สำหรับระลึกถึงทหาร แต่มันมีคำว่า access ใช่ไหม เราแปลไม่ออกหรอก แต่ว่ามันน่าจะแปลว่าห้ามเข้าหรือเปล่า เราลองเข้ากันไหมแบบว่าเดินไปเสร็จปุ๊บแล้วจะเขาจะทำไง เขาจะยิงเราไหม
ฮะเขาถือปืนอยู่ด้วยอ่ะ ปืนติดติดดาบด้วยนะ
คือตอนนี้ Romania อยู่ใน อี ยู ใช่ไหม ไอตอนที่จะยื่นขอเข้า อี ยู อ่ะ มันคือมันจะต้องอัปเกรดตัวเองไง ของพวกนี้คือมันเหมือนมันมีมานานแล้ว เป็นสิบปีแล้ว คือเขาวางรากฐานวางอะไรไว้ดี แต่ว่าความเรื่องของการบำรุงรักษาอะไรอย่างนี้ก็ค่อยๆ drop ลงไป แต่ว่าคือโครงสร้างก่อนหน้านั้นอ่ะดี
อาเซียนเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยน่าจะทำแบบนี้บ้าง ถ้าทำแบบเดียวกันหมายความว่าถ้ามีพาสปอร์ตอาเซียน ซึ่งปัจจุบันไม่มีนะ ก็หมายความว่าคนในกลุ่มอาเซียนทั้งหมดเนี่ยสามารถไปอยู่ประเทศไหนในกลุ่มอาเซียนก็ได้ไม่จำกัดเวลา แต่ปัจจุบันนี้คือแม้แต่ใช้พาสปอร์ตของกลุ่มอาเซียนก็ยังอยู่ได้แค่ตามกฎของประเทศนั้นๆ โดยมากมักไม่เกิน สามสิบ วัน คือมันควรจะเข้าออกกันได้อย่างเสรีแบบที่ไม่ได้จำกัดแค่ สามสิบ วันแบบในปัจจุบัน
ต่อไปก็เดินมาถึงสวนที่ชื่อว่า Tineretului ชื่อเหมือนกับเมโทรเลย
อ๋อ <laughs>
ด้านข้างๆจะเป็น cemetery เป็นฮวงซุย เฮ้ยหมาเขาเก็บไม้มา สวนของแต่ละที่นี่จะไม่เหมือนกันเลยเนาะ ธีมอ่ะ
ถ้าเมืองใหญ่เมืองไหนอ่ะที่เขาไม่ได้มีที่ให้ hiking อ่ะคือไม่มีเนินเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะเขาจะมีสวนเยอะเออ
อ๋อ ขนาดเด็กอ่ะเขายังมีสนามเด็กเล่นให้เพื่อที่จะให้เด็กใช้พลัง พอใช้พลังปุ๊บก็จะได้เหนื่อยก็จะได้ปลดปล่อย ส่วนผู้ใหญ่เด็กโตแล้วก็คือจะต้องมีพื้นที่ให้ทำกิจกรรม ถ้าไม่งั้นมันจะเก็บกดแล้วอาจจะเกิดปัญหาสังคมได้ พอมาเดินแล้วปุ๊บมันก็จะทำให้อารมณ์ดีคลายเครียดได้นะ
เราอยู่กันมาได้ยังไงนะแทบจะไม่มีสวนเลย <laughs> ที่ที่ออฟอยู่ก่อนหน้านี้หมายถึงตอนนี้ไม่ออกมาเดินทางแบบเนี้ยแถบนั้นไม่มีสวนอะไรของรัฐเลย แต่ว่าตรงคอนโดมีสวนเล็กๆอยู่
ห้างไง
สวนคอนกรีต
เราอยู่ได้ด้วยห้างนะ พวกเราไม่ได้ออกมาเที่ยวทุกวันนะ สามสี่วันอะออกมาทีอย่างเงี้ย ถ้าอยู่นานๆอะมันก็จะอุดอู้ใช่ไหม บางทีก็เครียด บางทีก็ปวดหัวงานยุ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะเห็นห้องซ้ำๆเดิมๆ แต่พอออกมาเห็นเขียวๆ ออกมาเห็นคนอื่น เข็นรถเข็นเด็ก ทำกิจกรรม เราได้เห็นคนอื่นน่ะ เป็นมนุษย์ด้วยกันน่ะ เราก็มีความแบบเหมือนลืมปัญหา ลืมความเครียด แล้วก็เรารู้สึกอารมณ์ดีขึ้น
พ่อก็เคยพาไปสวนลุมพินีไปอยู่ไม่กี่ครั้งเลิกไปแล้ว <laughs> คือถ้าปั่นไปไม่สะดวกอ่ะคนก็ไม่ได้ปาบ่อยๆไงต้องแบบว่ามีกระจายกันอยู่ทุกที่เลยทุกจังหวัดจะต้องมีสวนเยอะๆๆๆๆๆแล้วก็ต้องอยู่ใน location ที่คนแบบผ่านไปผ่านมาด้วยไม่ใช่ไปอยู่สักไกลเลยใครจะไปใช้อะ
อืม ตรงนี้ก็เป็นสนามเทนนิส เหมือนอย่างใครเลี้ยงสุนัขอ่ะ ยังต้องพาน้องหมาออกมาเดินเล่นเลยเนอะ ไม่งั้นน้องหมาจะเครียด พื้นที่ให้เด็กมาเล่นปลดปล่อย โอ้เด็กตัวเล็กๆนิดเดียวเองนะ เล่นแบบนี้ได้เลยเหรอ โอ้ดีจังเลยอ่ะ มีพื้นที่แบบเนี้ย ให้เด็กๆมาปลดปล่อยอ่ะ เวลาพอเขาเล่นเหนื่อยๆใช่ป่ะเขากลับบ้านไปเขาก็นอนหลับไม่มากวนไม่งอแงอะไรพวกนี้ด้วยไงฮะ เออ ทำอะไร
มันไม่ได้น่ากลัวอะไรสักหน่อย
เฮ้ยจริงๆเหรอ ไม่เอา
จริงๆเดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดเหมือนจะแบบอ่ะอ๊อฟ
<laughs> เขาพูดเล่น เขาพูดเล่นนะว่าไม่คิดว่าจะกล้า เฮ้ย น่ากลัว
ไม่ได้น่ากลัวเลย
น่ากลัว เหรอ แล้วลงมันไม่น่ากลัวเหรอ เห็นไหมน่ากลัว <laughs> คือเราลงไม่ได้ เหมือนอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลย ดูไอ้สีฟ้าๆนั่นนะ คิดว่ามันคืออะไร น่าจะให้เด็กปีนเล่นไหม เด็กโตเนาะปีนเล่น เครื่องเล่นแต่ละอย่างนี่มันเล่นยังไงนี่ มันคืออะไรอ่ะ ทำไมเราดูเหมือนบ้านนอกมากอ่ะ ห้อยโหนเหรอ
ห้อยโหนเอา
มันสไลเดอร์ลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ไม่กลัว ปีนขึ้นไปเลย แล้วก็ผ่านตรงนี้ด้วย อันนี้อีก แล้วก็ถลายลงไปตรงนี้ อันเนี้ยน่ากลัวกว่าตั้งเยอะ
อุ๊ย มันคึกคักด้วยอ่ะ กึกกัก เฮ้ย น่ากลัว ไม่ลง
อะไรมาถึงขั้นนี้แล้ว
ดูเหมือนว่าจีจะกลายเป็นคนกลัวความสูงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะ มันสูงมากนะ ไม่เอา
เฮ้ย
เออทำไงอ่ะ
เสียวแทน ไม่เป็นไรเดี๋ยวยอมทิ้งกล้อง
<laughs> น่ากลัว เดี๋ยวมันรูดตูดอะ
ก็เกิดความคึกคักเคยชิน อันที่สองต่อเลย มันคงไม่หวาดเสียวเท่าอันนั้นหรอก แต่ว่ามันยากตอนปีนนั่นแหละ สะอาดไหมเนี่ย
เออ ก็สะอาดอยู่นะ โอ้ยแต่มันสูงอ่ะ
เออ โอ้โห ลงสวย เห็นไหม พอทำไปครั้งหนึ่งแล้วก็จะ นี่แหละ เด็กก็เลยกล้า เพราะ เพราะว่าเด็กพอลองไปครั้งหนึ่งแล้วก็จะเหมือนอย่างเงี้ย
โอ้มันเคยแล้วใช่ป่ะ
โอ้โห ของเขาสะอาดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ออฟโชว์แมนบ้าง เอ้ย <laughs> นี่มันเล่นแบบนี้จริงๆป่ะเนี่ย
อ่ะยืดตัว
ยืดไงอ่ะ
ยังมีใครไปถึงสุด สุดนี้บ้างไหม
เฮ้ยมันออกกำลังกายแขนมากเลยอะไอ้ตรงแขนอ่ะ
เอาเพราะถ้าจะเอาให้สุดมันต้องจับแค่ข้างเดียวแหละ
บ้า จับข้างเดียวก็ล้มดิ
ต้องตัวยาวด้วย เราขาสั้นไม่ได้
โอ้ยไม่ไหวอ่ะปวดหลังอ่ะ เฮ้ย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 
<laughs> มันมีสปริงอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ้าวมันหมุนอีก
<laughs>
เฮ้ยหยุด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 ไงวะ
ใครคิดวะเนี่ย
นี่ใครคิดวะ
<laughs> เนี่ยอะไรเนี่ย
นี่ทำอะไรอ่ะแล้วมันก็สูงขึ้นล่ะ
โอ้
มัน
โอ้ เฮ้ยน้ำน้ำน้ำ เฮ้ย
เนี่ยคนที่สูงอายุเขาก็ได้มาเดินเล่นด้วย
ของเราไม่มีสวนคนสูงอายุเขาจะไปไหนกันนะเขาก็ต้องอยู่แต่บ้านใช่ไหมอย่างน้อยมีสวนใกล้บ้านให้ไปเดินเดิน
เหมือนเป็นแรงจูงใจไงให้มาเดินอ่ะ ตอนแรกๆก็อาจจะโอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากเดินร้อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า มันเห็นความสวยไงอุ้ยอันนี้อะไรอุ้ยดอกไม้สวยจังเลยเหมือนมีแรงจูงใจที่ให้เดินอ่ะ ที่บูคาเรสต์นะเขาไม่ได้มีภูเขาเอาไว้ให้ hiking เขาก็ทำให้เป็นทางเนินให้ hiking ด้วยล่ะ แต่ส่วนที่นี่นะเขามีขายพวก snack อ่ะกับน้ำอ่ะร้านแบบเนี้ยอยู่เป็นหย่อมๆนะ สถานที่ถัดไปเราจะพามาสวนสนุกโอ้ยดูสิเหมือนเวนิสเลย What's her name? Bella, Bella. เบลล่าเบลล่าโอ้ย เมื่อกี้มาเห่าเราอ่ะ
เห่าเห่าเสร็จแล้วก็มาซบ
อย่าขึ้นเลย ขึ้นไปก็ไม่มีอะไร มันมีหลายที่ไงที่ต้องไปไงไม่ใช่หรอก วันนี้ก็สามโมงกว่าแล้วนะ
อ๋อเหรอ
อืม เดี๋ยวมันกลับเย็น เฮ้ย น่ารักอ่ะ อาจิโกะ ทำไมมี บูธตรงนี้ด้วยอ่ะ เหมือนขายตั๋ว เขามีเอาไว้เป็น cable car หรือเปล่า มีที่ปีนผาด้วย เขาเขียนว่าสิบห้า เลต่อห้านาที เห็นแล้วอยากสบายสีว่ะ ดินสอสี สังเกตไหมว่าทำไมเขาถึงมีธง Romania กับธง อี ยู คู่กันอ่ะ
โอ้ได้ทุน
อันนี้มันสวนสนุกนะ มันไม่ใช่สถานที่ราชการนะ หรือว่าได้รับบริจาคมาหลังจากที่เข้า
เออ
อี ยู
เออเออหรือข้อดีของการเขาเป็นสมาชิกจะได้เงินทุนมาเขาให้เปล่าไหมหรือแค่เป็นเงินกู้เฉย <laughs> น่าจะให้เปล่าเนอะเอาธงมาปักเนี่ย
โอ้เขาไม่มีภูเขาเขาก็เลยสร้างให้มันเหมือนภูเขาเนอะ ออบว่าที่นี่เมื่อก่อนเขาเคยเก็บตังค์ปะ ทำไมเขาสร้างดีจังเลย
ที่อื่นยังไม่เห็นมีองค์ประกอบเยอะขนาดนี้เลยนะ
เนอะ มีทั้งเด็กเล็ก เด็กโต แล้วก็ผู้ใหญ่ สนามเด็ก เออ นี่ไง นี่ไงสายอันเนี้ย ห้อยอะไรอะโรยตัวเปล่า อยากบอกว่าตรงนี้เขาให้เข้าไปเล่นฟรีอะ มันใหญ่มากนะ
เด็กที่นี่ทำไมโชคดีจังวะ
อยากขึ้นไปเล่นบ้างอ่ะ ไม่กล้ามีเด็กอยู่ ชิงช้าแบบว่านั่งหลายคนไง เดี๋ยวนะเขาจะสร้างเครื่องเล่นแบบนี้ไปทำไมเยอะแยะเนี่ยอยู่ติดติดกันเลยนะ ตรงนี้ก็มี ไอ้ตรงนั้นคืออันใหญ่สุดนะ มีตรงไหนอีก
เอาไปวางสวนอื่นมั้งก็ได้
นู่นๆมีตรงนั้นก็มีอยู่ติดติดกันสามจุดเลยนะ
นู่นนี่
เอาใจเด็กเกินไปแล้ว
ไม่มีคำว่าเกินไปที่เรารู้มาคือเอาใจน้อยเกินไปต่างหาก
มันเป็นเครื่องเล่นเด็กจริงๆหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไปดิสีแดงอันนั้นน่ะ
ไม่ชอบความสูง
โอ้แล้วเด็กสองคนนี้คืออะไรอ่ะ เราอ่ะมันปอดแหกมากเลยเนาะว่าไหม
ก็ตอนเด็กเราไม่เคยเล่น
ทำไมคนเรายิ่งแก่เรายิ่งกลัว กลัวความสูงกลัวความผิดพลาดกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นไปหมดเลยอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้
จริงๆแล้วเด็กทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับความเป็นอัจฉริยะแต่ทำไมทุกวันนี้เราถึงเห็นแต่ผู้ใหญ่ที่แบบธรรมดาธรรมดาความอัจฉริยะมันหายไปไหนหมดเนี่ยเพราะว่าความอัจฉริยะเนี่ยมันจะสตาร์ทตอนที่ตั้งแต่เกิดใช่ไหมแล้วก็ระบบของสังคมอ่ะหล่อหลอมให้ความอัจฉริยะนั้นเริ่มหายไปเรื่อยๆเมื่อก่อนนี้อ่ะโตมาก็ให้ไปช่วยทำไร่ทำนาหรือให้มาช่วยขายของหรือว่าโรงเรียนมีกฎระเบียบอะไรเยอะแยะมันทำให้ไปมาคือจากอัจฉริยะหายไปหายไปหายไปจนกลายเป็นคนธรรมดาที่เห็น
โดนกดความคิดอะไรเงี้ยเหรอ
อ่ะ คือโดนกดความคิดใช่ฉะนั้นโลกทุกวันนี้พัฒนาเร็วเพราะว่าเขาเปิดให้เด็กเนี่ยมีอิสระมากขึ้นเขารักษาความอัจฉริยะของเด็กมากขึ้นแต่สมัยก่อนทำไมโลกมันพัฒนาช้าอย่างเช่นเขาบอกว่าระบบการศึกษาทุกวันเนี่ยเหมาะกับคนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันทำให้คนโง่ลงเพราะว่าอย่างเราก็มักจะคิดว่าคนที่คำนวณเก่งหรือท่องจำเก่งก็คือเด็กเรียนเก่งใช่ไหมแต่เล่นพละหาว่าโง่แต่จริงๆไม่ใช่ก็คือระบบการศึกษามันสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเป็นมนุษย์เงินเดือนเพื่อให้คนไปทำงานให้กับบริษัทหรือนายทุนฉะนั้นมันเหมาะกับคนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีอีกบางกลุ่มที่แบบว่าอย่างนี้ที่เอาบอกอย่างเช่นชอบวาดรูปหรือชอบทำสวนหรือชอบอะไรที่เราก็จะมองเขาว่าไม่เก่งการรักษาความเก่งของเด็กก็คือเนี่ยให้เด็กได้เล่นแบบเนี้ยแล้วก็มองดูว่าเด็กคนนั้นถนัดแบบไหนเขาไปทางนั้นไม่ใช่ว่าถนัดแบบว่าใช้แรงปีนป่ายแต่ดันให้ไปท่องจำหนังสือก็เลยกลายเป็นเด็กที่ดูโง่ในสายตาของผู้ใหญ่แล้วพอเด็กคนนั้นโดนต่อว่าโดนกดดันมากๆปุ๊บอ่ะความอัจฉริยะหายไปกลายเป็นโง่จริงไปเลยทำให้คนมองว่าคนเรียนสายวิทย์จะต้องเป็นคนเก่งเป็นคนที่ตลาดต้องการต้องเรียนหมอเรียนวิศวะอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่มันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราได้เหมือนพวกนี้นะตอนเด็กก็ได้เล่นเต็มที่มีพื้นที่ให้เล่นเสร็จแล้วก็ครูหรือพ่อแม่ดูออกว่าเราถนัดอะไรถนัดร้องเพลงหรือถนัดอะไรที่มันไม่ใช่มาท่องจำเนี่ยนะส่งเสริมไปทางนั้นเนี่ยโอ้โหนึกภาพไม่ออกเลยต่อไปจะพัฒนาเร็วแค่ไหน เอออย่างนั้นก็เลยบอกว่าสังคมสมัยก่อนที่แบบว่าโตมาก็ให้ไปช่วยทำไร่ทำนานั่นแหละคือการทำให้ความอัจฉริยะของเด็กหายไป เอออย่างมีตัวอย่างหนึ่ง หนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่าคนเขียนเนี่ยเขาเป็นลูกของคุณครูแต่ว่าเป็นครูที่เหมือนเป็นถึงขั้นผู้นำทางด้านการศึกษาของรัฐนั้นเลยนะแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะที่เป็นลูกเนี่ยกลับถนัดเล่นกีฬา ไม่ได้ถนัดแบบเป็นหนอนหนังสือเหมือนพ่อ แต่ว่าเพื่อนของเขาอ่ะคือเป็นถนัดเป็นหนอนหนังสือ เขาก็เลยถามพ่อว่าตกลงคือผมเป็นคนไม่เก่งใช่ไหมบังเอิญพ่อเขาหัวก้าวหน้า ก็เลยโอเคไม่ใช่บอกโอ้ลูกเรียนไม่เก่งลูกฉันโง่อะไรอย่างเงี้ยพ่อเขาบอกว่าไม่ใช่ เธอแค่ถนัดในการใช้แรง หมายถึงว่าถนัดอีกด้านหนึ่งแต่เพื่อนของเธอเนี่ยเหมือนพ่อก็คือถนัดท่องจำแต่ว่าเธอไม่ใช่คนไม่เก่ง แค่ว่าสังคมที่พยายามให้คนออกไปเป็นลูกจ้างเนี่ยเขาต้องการคนแบบท่องจำเก่งเอาไปใช้งานได้เลยทำให้คนแบบต้องอยู่ตามกฎตามระเบียบอย่างเงี้ยเออแต่ว่าของเธอถนัดแบบเล่นกีฬาไปชูตบาสไปเตะฟุตบอลเนี่ยก็ทำทางนั้นไปเลย แล้วเดี๋ยวจะค้นพบตัวเองทีหลัง
ก็มันเอาไปใช้งานไม่ได้
แล้วทุกวันเนี้ยคนคนเนี้ยก็เป็นมหาเศรษฐี ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ท่องจำไม่เก่งเรียนไม่เก่งเนี่ยคือถ้าเกิดสลับกันนะพ่อเขาเนี่ยกดดันตัวเขาตั้งแต่เด็กเนี่ยแต่แกมันโง่ฉันบอกให้แกดูหนังสือ แกไม่ยอมดูหนังสือเอาแต่ไปเล่น ถ้าเขาโดนพ่อกดดันตั้งแต่เด็กนะอนาคตเขาอาจจะหักเหไปอีกทางหนึ่งก็ได้เขาถูกส่งเสริมให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดไง ไม่ว่าจะมาทางไหนก็แล้วแต่สุดท้ายอนาคตดีหมด ถ้าเกิดได้ทำตามที่เราต้องการจริง ๆ อย่างตอนเด็กก็ชอบวาดรูปนะ แต่ว่าพอเวลาผ่านมาปุ๊บอ่ะก็ไปมาไม่รู้เหมือนกันกลายเป็นหยุดวาดไปตั้งแต่เมื่อไหร่
มันทำเงินไม่ได้ไง
เออเนี่ยเนี่ยความรู้สึกแบบเนี้ยโอ้เรียนมาทางนี้ทำเงินไม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่กับโลกยุคนี้แล้วฉะนั้นใครมีลูกหรือมีหลานหรืออะไรที่เห็นว่าถนัดทางไหนก็ต้องส่งเสริมไปทางนั้นเลย ไม่ต้องกดดันว่าอะไรจะต้องให้มาช่วยขายของให้มาช่วยทำไร่หรืออะไรเงี้ยคนเรามันถนัดไม่เหมือนกัน หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย อเมริกาคือเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมและอเมริกาก็ตระหนักดีว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติต่อไปเนี่ย เดี๋ยวจะต้องมีศัตรูเกิดขึ้น อย่างเช่นเยอรมนีแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเวลาผ่านมาหลายสิบปีเยอรมนีเหมือนผงาดขึ้นมาคือเหมือนแรงกดดันไงฉะนั้นเขาต้องทำอะไรสักอย่างก็คือเขาต้องให้เงิน เหมือนให้เป็นหนี้บุญคุณอ่ะเขาให้เงินไปทั่วเลยนะเขาให้เงินเยอรมนีให้เงินฝรั่งเศส
อ๋อ
เพราะว่าประเทศในยุโรปตอนนั้นอ่ะคือถึงจะมีทั้งประเทศที่แพ้แล้วก็ชนะใช่ไหมแต่สุดท้ายคือเจ๊งกันหมดวอดวายกันหมดก็เลยให้เงินไปฟื้นฟูฉะนั้นที่จุดเริ่มต้นของการพัฒนาเนี่ยมาจากอเมริกาให้เงิน แล้วให้เปล่าด้วยนะไม่ได้ให้เงินกู้นะแล้วก็เชื่อว่า อี ยู ที่มาให้เงินประเทศต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันก็คือให้มาพัฒนาให้เปล่าเลย รู้สึกว่าไทยเองเคยได้เงินจากอเมริกาเหมือนกันเมื่อก่อนนี้ แต่ได้มาแล้วหายไปไหนไม่รู้ได้แล้วหายประเทศอื่นเขาได้แล้วพัฒนาขึ้น อันนี้ได้แล้วหาย ญี่ปุ่นก็เคยได้เกาหลีก็เคยได้
ทำไม เธอไปรับเงินเขา เดี๋ยวเธอก็ต้องเป็นหนี้บุญคุณเขา เขาให้ทำอะไรเธอก็ต้องทำ
เอ้าถ้าเรามีศักดิ์ศรีขนาดนั้นจริงนะมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่เรารับไงไม่ใช่เราไม่รับเรารับท่านลุงยังเคยรับรถเมล์หรืออะไรรถไฟของญี่ปุ่นที่เป็นมือสองเหลือใช้มาเนี่ยโหแถมยินยินดีด้วยนะหรือสมัยโควิดที่รับวัคซีนห่วยๆจากจีนมาเนี่ยทำพิธีรับมอบกันอย่างยินดีเลยนะ ถ้าเรามีศักดิ์ศรีอะดีแต่นี่เราก็รับของเขาอ๋อโควิดน่ะอเมริกาก็เคยให้มาให้ทั้งเงินแล้วก็วัคซีนหรืออุปกรณ์อะไรมาปุ๊บ ให้แล้วก็ ทะเลาะกันหมายถึงว่าทะเลาะกันเอง ภายในเสร็จแล้วก็หายให้แล้วหายกับให้แล้วเอาไปใช้มันก็ผลต่างกัน
มันมีหลายจุดอยู่นะ อันนี้เตี้ยๆ นี่สีเขียวอันนี้ก็สูงอยู่นะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนดีกว่า ตอนนี้ไม่มีเด็กอยู่ <laughs> อุ้ยแต่จริงๆมีสีแดงสูงสุดด้วย อุ้ยแต่ไม่กล้าว่ะ โหน่ากลัวมากอ่ะ ทำไมเด็กเขากล้าเล่นอ่ะ ฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
โอ้โห เสียงดังมาก เฮ้ยทำไมเด็กเขากล้าเล่นวะ
เขาไม่คิดอะไร
ไม่เข้าใจความคิดเด็กอ่ะ มันน่ากลัวออฟ ออฟเตรียมรับด้วยนะ
ฮะ
<laughs> เตรียมรับด้วย
เตรียมอยู่
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย
ในที่สุดพี่ก็ได้เล่นแล้ว
โอ้เอาบอบเดาได้ว่าทำไมเด็กถึงไม่ขี้กลัวแบบผู้ใหญ่
อ่าถ้าไม่ขี้กลัวไปเดไปเล่นสีแดงดิไป
นะอะไรออฟออฟเด็กที่ไหน เด็กเขายังไม่เคยโดนขู่คือถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเรา
กลัวไง นั่น นั่น
โดน
เด็กมันขึ้นไอ้สีแดง เด็กตัวเล็กด้วย เขาจะสไลด์ลงมาไหม สีแดงอ่ะ
ผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ประเทศแถบๆเราเนี่ยจะโดนขู่สารพัดมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มันจะมีความกลัว แล้วต้องมีอะไรต้องรับผิดชอบเยอะอย่างสมมุตินะอยู่ดีมาถามว่าเนี่ยพวกเธอมาเดินทางกันอย่างเงี้ยเกิดเป็นอะไรขึ้นมาทุกเคยว่าไง อ่ะแค่นี้ก็ชะงักละ หรืออีกหน่อยเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะสวัสดิการเนี่ยมีไหมทำไงตอนนั้นเนี่ยทางงานนี้ก็ชะงักละหมายถึงว่าถ้ากลัวนะ คือไม่ต้องขู่ให้เขาคิดได้เองถ้าเกิดเขาจะผิดพลาดก็คือเขาเรียนรู้เองแต่ว่า ผู้ใหญ่คือโดนขู่มาเยอะก็เลยขี้กลัว
เฮ้ยเด็กไหลลงมาแล้วโดยที่ไม่ได้มีเสียงกรี๊ดใดๆทั้งสิ้นเลย ตัวเล็กด้วยนะ
ยังไม่รู้ว่าต้องกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าขวบแล้วนะ เขาว่าน่าจะสองขวบ
เฉยมาก โอ้เวลาเขาไป ไฮกิ้งหรือทำอะไรที่เรามองว่าหวาดเสียวปุ๊บเขาก็จะเฉยๆเพราะว่าทำมาเยอะนะ
อ๋อ เมื่อกี้เขาเขาไปแค่สีเขียวอ่ะ เขาก็กลัวแล้วนะ เขาลงมาแล้วเขาไม่มีเสียงสักแอะเลยนะ
เอียงอย่างเดียว
กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเขาก็ลงมาเฉยๆเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินกลับไปอ่ะขึ้นมาขึ้นไปใหม่แล้วเห็นมันอ่ะ
เด็กกรีซนี่เราเป็นธรรมเนียมเอเชียที่ต้องแอคอะไรสักอย่างนึงแบบญี่ปุ่นก็เอ๊ะคาวาอี้อะไรอย่างเงี้ยนะแบบฝรั่งเฉยๆยืนเฉยควักกล้องออกมาก็ยังไม่เคยควักเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เครื่องเล่นคล้ายๆอย่างเงี้ยเขาน่าจะมี contact กับบริษัทที่ผลิตว่าซื้อไว้สักเท่าไหร่นี้ร้อยหรือพันอันเพราะว่าสนามเด็กเล่นทั่วเมืองเนี่ยจะต้องมีไอ้คล้ายๆอย่างนี้อยู่แต่ดีอ่ะมันได้เล่นกันทั่วถึง
นึกว่าเดคูล่าจะเป็นจุดขายของประเทศนี้ซะอีก เพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามาในบูคาเรสต์เนี่ย เกือบเดือนแล้วนะ ยังไม่เห็นแดคูล่าสัก สักรูปเลย <laughs> ในบนท้องถนนก็ไม่มีแดคูล่านะ น่าจะเป็นบ้านผีสิงนะ ไม่เห็นมีแดคูล่าเลยอะไม่ใช่ว่าเป็นจุดขายของเขาเหรอ
โอ้เนาะทำไมยังไม่เห็นแดคูล่าเลยสักคนที่นี่เลยนะ
สักคน <laughs> สักตัวแบบว่าเป็นรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยนะ เครื่องเล่นพวกนี้มันก็ควรจะต้องแบบว่าโปรโมทนิดนึงว่าเออมีรูปแดคูล่าอย่างเงี้ยอย่างเป็นบ้านผีสิงอย่างเงี้ย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้า ถ้าถ้าพูดอย่างนั้นนะแล้วเดี๋ยวคนมาไทยก็บอกว่าเดินในกรุงเทพเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นช้างเลยสักตัววงเล็บยกเว้นหน้าศาลพระภูมิ
อะไรอ่ะ <laughs> ยักษ์วัดแจ้งไงยักษ์วัดโพ
มีแต่ยักษ์แต่ก็หน้าวัดอีกอ่ะ
<laughs> อยู่แค่ตรงนั้นใช่ไหม
ไม่ได้ตั้ง เออไม่ได้ตั้งอยู่จัตุรัสใจกลางเมืองหรือที่ดังๆ
เออเพราะอะไรอ่ะ อันนี้เครื่องเล่นแต่ว่าไม่มีเด็กมาเล่นว่ะ มีรถบัมด้วย รถบัมยี่สิบ บ้านผีสิงสิบ ม้าหมุน อะไรไม่รู้
เขาเคยคิดจะเปิดสวนสนุกที่นี่
เฮ้ย นี่คือสิ่งที่จีอยากเล่นมันนาน เขาให้เด็กเล่นเปล่า มันน่าไอไอไอตัว
ตอนนี้ไม่มีลูกค้าเขาก็ต้องเอาเงินหมดแหละ
<laughs> ไม่ไอตัวนั่นน่ะไอตัวกางเกงที่เขาเอาไว้คล้องอ่ะมันเข้าก้นเราไม่ได้ไงดูมันเล็กมากเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกรี๊ดแล้วเราจะอายเขาไหมไม่มีคนอยู่แถวนี้ด้วย อันนี้เหมือนแกะพลาสติกใหม่เลยอ่ะสีใหม่มากอ่ะแสดงว่าของเล่นพวกนี้คือของใหม่เหรอเครื่องเล่นอันนี้น่าจะหวาดเสียวที่สุดในที่นี่แล้วยี่สิบเล่ สองคนนั้นกำลังซื้อตั๋วเราไปจอยกับเขาไหม นั่นเริ่มแล้วเริ่มแล้วอุ้ยแต่ว่าแค่สองคนน่ะ เขาก็เดินเครื่องเนาะมันจะคุ้มเขาเหรอ คนละยี่สิบนะ โอ้ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าสองคนนี้เขาลงมานะแล้วจีไปเล่นคนเดียวเขาจะด่าไหม ทำไมเมื่อกี้ไม่เล่นพร้อมๆกันเปลืองไฟ
โอ้ย
โอ้โห ว้าวโอ้โห กรี๊ดไหมได้ยินเสียงโอ้ยมันค้างด้วยมันค้างด้วย อ้าเฮ้ยเรากรี๊ดทำไมวะเราไม่ได้เล่น
สองรอบ สามรอบ
โอ้โหสามรอบแล้วมันค้างเนี่ยทำไมเขาไม่เปิดเพลงให้มันมีอารมณ์แล้วก็มีเสียงพากย์ด้วย มันขึ้นไปแล้วครับท่านโอ้ยนี่มันกี่รอบแล้วเนี่ยโอ้ยแล้วคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเขาไม่มีเสียงกรี๊ดกันบ้างหรือไง
ห้ารอบ เราเห็นน้ำหยดลงมาด้วย
เขาไม่มีเสียงเหรอโอ้ยโอ้ยมันหลายรอบมากเลยอะเนี่ยมันต้องมี เอ็ม ซี พากย์หน่อยคนเขาจะได้ตื่นเต้น
เห็น
เล่นอะไรวะเงียบๆเขาเงียบมากเลยอะ เขาอนุญาตให้กรี๊ดไหมอะ สองคนนั้นน่ะลงมาสนใจ footage ไหมคะออฟออฟเดี๋ยวเราไปขาย footage ไหมเขาเสียยี่สิบเราเอาเก็บสองร้อย
เออต้องถ่ายวิดีโอแล้ว
เนี่ยเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วเอ้ยเมื่อกี้ถ่ายเอาไว้หรือเปล่า เราเก็บเลยว่าสองร้อยนะ เอาไปไหนล่ะเดินไปไหนล่ะ
ขาสั่นขาสั่นๆอยู่
เดินไปไหนล่ะสองร้อยไม่เอาเหรอสองร้อยเอง
เดินเป๋เลยอ่ะ
คนขายตั๋วก็นั่งเหงารอลูกค้าอยู่นั่นแหละ รู้สึกจะสี่ที่นั่งเนอะเอออันนี้ประหยัดดีว่ะไม่ต้องแบบเป็นรถไฟยาวๆเนอะเดี๋ยวเราจะเก็บ footage เก็บไปขาย
ข้างหน้าเลย
อ้า แล้วเราจะกรี๊ดทำไมเนี่ย เสียวแทนเนี่ย มันต้องมีคนพากย์ด้วยสามหนุ่มไม่กรี๊ดเลยเหรอกรี๊ดไม่เก็บตังค์นะ ไม่มีเสียงกรี๊ดเลยอ่ะใหญ่นะเนี่ยเห็นปะตูดใหญ่ ไม่ใช่ของเด็กนะสิบห้าเลห้านาที
กระดึงกระดึงไม่กี่รอบก็หมดเวลาแล้ว
กระดึงกระดึงเออ เอาว่ามันแปลกประหลาดไหม ถ้าเป็นสวนสนุกแบบนี้มันจะต้องมีเสียงไหม เสียงเพลง มันก็มีเสียงเพลงแหละ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ปกติมากเลยอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าทำเสียงให้มันคึกคักอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
มีคนประกาศไง อ่า สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา เอา
เออ
ชนกันแล้วนะครับ อีกห้านาทีนะครับกำลังจะเริ่มอะไรเงี้ย มันจะมีแบบมัคคทายกภาคนิดนึงอ่ะ มันจะสร้างความตื่นเต้น เกิดอะไรขึ้นหรอ เกิดอะไรขึ้นหรอ อะไรเงี้ย
อืม
ประกาศราคาไง
อ๋อ
เรียกลูกค้าไง
ก็ต้องบวกค่าแรงคนเชิญชวนด้วยไง
อ้าว ก็คุณเชิญชวนคุณก็ได้ลูกค้าไม่ดีเหรอ ก็แค่พูดขึ้นมา มันไม่ได้เสียเงินสักหน่อย แบบว่าสร้างความคึกคักด้วยไง
อ๋อ
ที่นี่เขาก็มีต่อยๆนะ ห้องน้ำแบบตู้ สะอาดไหม ไม่กล้าดูอ่ะ โอ๊ย สะอาดแฮะ เห็นเขาแง้มๆอยู่ก็สะอาดนะ แล้วก็เมื่อกี้นี้มีห้องน้ำของสวนสนุกก็เข้าฟรีนะ ก็สะอาดดีด้วย
อืม
ถึงขั้นมีเก้าอี้นั่งอาบแดดให้เราด้วย ขาวๆนั่นคืออะไรอ่ะ เขาลากได้ด้วยนะ เป็นที่ออกกำลังกายเหรอ?